สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอำเภอทุ่งสง เทศบาลเมืองทุ่งสง และหน่วยงานในพื้นที่อำเภอทุ่งสง ได้ร่วมกันซ้อมแผนเพื่อรับมือสถานการณ์ อุทกภัยและดินถล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
อ่า อี เอ็ม ซี มา อ่า ว่า อ่าถ้า
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำตรัง สำนักงานเทศบาลเมืองทุ่งสง นายทรงชัย วงศ์วัชรดำรง นายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสง เป็นประธานในการประชุมซักซ้อมแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม ร่วมถอดบทเรียนการฝึกซ้อมและประเมินผล ตามแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย และดินถล่มแบบบูรณาการ ประจำปีงบประมาณ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานเทศบาล ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อซักซ้อมแนวทางและเตรียมความพร้อมรับเหตุอุทกภัยและสถานการณ์เสี่ยงในพื้นที่ ให้ความช่วยเหลือประชาชนทั้งก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และหลังเกิดภัย เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ตลอดจนผลกระทบจากความเสียหายทางเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสูงสุด
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอทุ่งสง อ่าขณะนี้เนี่ย ฝน ในอำเภอทุ่งสงเนี่ยจะเริ่มหนักขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นพี่น้องต้อง ช่วยกัน ติดตามการประชาสัมพันธ์จากทางเทศบาลหรือ ดูจากกรมอุตุนะครับ จากสื่อทางทีวี หรือ กลุ่มไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามสถานการณ์ได้ทันท่วงที โดยเฉพาะ ทางเทศบาลในฐานะที่เป็นคณะทำงานของท่านนายอำเภอ ทุ่งสง เราได้มีการประชุม นะครับเตรียมการในเรื่องของ รับ กับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในตัวเมือง นะครับ มาสองสามครั้งนะครับและขณะนี้เนี่ย ได้ประชุมอำเภอบูรณาการภายใต้การนำของท่านนายอำเภอ เราได้เตรียมการโดยเฉพาะในเขตเทศบาล ได้ติดตั้งปั๊ม ด้านหลัง กองช่างสุขา นะครับ ถนน เลียบรางรถไฟสายกันตังนะครับหนึ่งจุด และอีกหนึ่งจุดที่บริษัทโคมัสุเก๋า ริมถนนสายเอเชียนะครับ ลั่งเข้า วัดชัยชุมพลด้านล่างทำตลอดนะครับถึง เราจะดึงน้ำจากบริเวณ ถนนลาดบริพารและ เปรมประชา นะครับที่จะให้ มันสามารถที่จะ ช่วยน้ำระบายได้เร็วขึ้นในบริเวณนั้นนะครับนี่เป็นการเตรียมการเบื้องต้นนะครับ อาที่ได้รับการสนับสนุนจากชลประทานจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมก็เลย ข้อเรียนแจ้งว่า นอกจากที่เราได้ดำเนินการส่วนประสานหน่วยงานต่างๆนะครับในที่ประชุม แล้วก็ได้ซักซ้อมเบื้องต้นกันเพื่อที่จะให้ ทุกพื้นที่ในอำเภอทุ่งสง ได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ใน วันต่อไปนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าเทศบาลเองเนี่ยได้มีการขุดลอก ระบบระบายน้ำ คูคลองต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฝนตกหนักครั้งหนึ่งน้ำลากลงมา มันก็จะเอากิ่งไม้ ต่างๆเนี่ยเข้ามา อุดตันในท่อต่างๆดังนั้นขอความร่วมมือ พี่น้องประชาชนทุกตรอกซอกซอยนะครับชุมชนทุกชุมชน ให้แจ้งด้วยว่า มี ขยะ กิ่งไม้ที่จะไปติดค้างตรงไหนเนี่ยเพื่อที่เราจะ ได้ช่วยกันเอาส่วนนั้นไม่ให้กีดขวางทางน้ำนะครับดังนั้น การประชุมของอำเภอบูรณาการเนี่ยจะมีการซักซ้อมแผน ในต่อไปและการทางเทศบาลจะประชาสัมพันธ์ แจ้งทันเป็นระยะระยะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ร่วมเดินหน้าสร้างเมืองทุ่งสง สามารถติดตามข่าวสารเทศบาลเมืองทุ่งสงได้ทาง พิรยารัตนพันธ์รายงานค่ะ